สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้ครับช่องป้อนสุขครับเจอกับบรรยากาศที่ เปลี่ยนไปเนาะปกติครับเราจะเจอกับ บอนสีสวยๆเนาะแต่ว่าวันนี้ครับเรามาเที่ยวคาเฟ่ที่กาญจนบุรีกันครับก็มาดู วิวสวยๆกันบ้างครับ ก็ มีน้ำสวยๆเนาะแล้วก็มีวิวมากมายเลยครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมวิวกันครับว่าที่คาเฟ่นี้เนาะมีอะไรให้เราดูกันบ้างครับที่แน่ๆตอนนี้ก็มีน้ำเนาะ มีปลาด้วยครับ ปลาก็ว่ายอยู่เต็มเลยเนาะนู่นก็มีหนึ่งตัวครับคุณผู้ชม ก็มีอาหารปลาด้วยเนาะให้อาหารปลาครับ ก็ เดี๋ยวสั่งอาหารเสร็จครับจะพาไปเดินเล่นกันครับคุณผู้ชมไปครับ ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่มานะมานีคาเฟ่ครับคุณผู้ชมเป็นคาเฟ่สวยๆเนาะที่อยู่ในเมืองกาญจนบุรีนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวกันเลยทีเดียวเนาะกาญจนบุรีเนี่ยแล้วก็มีคาเฟ่สวยๆครับอย่างนี้มากมายเลยแหละครับวันไหนที่เราไป เที่ยวกันเนาะก็จะ พยายามถ่ายวิดีโอครับเอาเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากกันนั่นเองครับ ก็สำหรับมานะมานีคาเฟ่เนาะก็จะเป็นชื่อของบทเรียนหนึ่งเนาะในอดีตเนาะเป็นความทรงจำดีๆนั่นเองครับสำหรับคนที่เกิดปี 2527 ครับก็จะเป็นปีสุดท้ายนั่นเองเนาะคุณผู้ชมมานะมานีก็เป็นบทเรียนภาษาไทยนั่นเองเนาะคุณผู้ชม ตามในภาพที่เราได้ดูกันครับคุณผู้ชมก็จะมีใครบ้างเนาะใครจำได้บ้างครับเดี๋ยวเราไปเริ่มไล่กันทีละตัวเลยครับ ก็ตัวแรกครับคุณผู้ชมก็จะเห็นเนาะเป็นเด็กผู้ชายครับคนนี้ก็จะชื่อว่าจริงๆเขาชื่อว่ามานะเนาะคุณผู้ชมแล้วก็จะมี เจ้าลิงตัวเล็กๆเนาะที่อยู่ตรงเข่าเนาะก็ชื่อเจ้าจอครับมานะก็จะเลี้ยงเจ้าจอนั่นเองครับคุณผู้ชมส่วนคนนี้ครับก็จะชื่อว่าเจ้าปิติเนาะปิติก็จะมีม้าหนึ่งตัวครับชื่อว่าเจ้าแก่นั่นเองครับคุณผู้ชมแล้วก็ เจ้าแก่ก็ตายด้วยเนาะเพราะว่าเจ้าแก่เนี่ยเป็นม้าที่อายุเยอะแล้วนั่นเองครับส่วนคนนี้ก็จะชื่อว่า น้องชูใจเนาะชูใจก็จะเป็นเพื่อนกับมานีครับแล้วก็เลี้ยงแมวหนึ่งตัวเนาะน่ารักน่ารักครับชื่อว่า เจ้าสีเทานั่นเองครับคุณผู้ชม ก็ระหว่างเดินชมวิวเนาะเดี๋ยวผมก็จะเล่าไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมก็ดูวิวสวยๆไปด้วยเนาะคุณผู้ชมเนี่ยครับเป็นมุมจุดถ่ายรูปเนาะก็ต่อเนาะจากที่เราเล่าค้างกันไว้ครับคุณผู้ชมก็คุณผู้ชมจะสังเกตว่าทำไมผมถึงไม่พูดมานีเลยเนาะมานีหายไปไหนเนาะชื่อร้านชื่อมานะมานีเนาะก็เนื่องจากว่าในรูปครับเขาไม่มีมานีนั่นเองมานีก็จะเป็นเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนาะเด็กผู้หญิงผมแกะครับแล้วก็เลี้ยงหมาตัวหนึ่งเนาะชื่อว่าเจ้าโตนั่นเองครับคุณผู้ชม ก็ไม่มีเนาะก็เจ้าของอาจจะลืมหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับคุณผู้ชมเนี่ยครับสำหรับถ่ายรูปเนาะสาวๆคนไหนเนาะที่รักการถ่ายรูปครับหรือหนุ่มๆเนาะที่ชอบถ่ายรูปให้กับแฟนเนาะ ก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้เลยครับแต่ละจุดครับก็จะมีการ เรียกว่าจัดสถานที่เนาะให้ถ่ายรูปกันอย่าง ไม่มีเบื่อแน่นอนครับแล้วก็พื้นที่เองก็ค่อนข้างที่จะ กว้างมากๆเนาะผมเองก็เดินมาคนเดียวครับคุณผู้ชมลูกตาลก็ ไปเล่นของเล่นเนาะ <laughs> ไปเล่นของเล่นครับอยู่ตรง สนามเด็กเล่นนั่นเองครับส่วน แม่น้องลูกตาลเนาะก็ ไปอยู่อีกที่หนึ่งเนาะไปอยู่กับเพื่อนนั่นเองครับคุณผู้ชมก็ไม่ได้มากันแค่3คนเนาะก็จะมีเพื่อนๆมาด้วยครับคุณผู้ชมดูครับ ก็จะมีน้ำพุมีสะพานแล้วก็มี ต้นไม้เนาะเป็น สีเขียวๆเนาะชุ่มฉ่ำอย่างนี้เนาะเรียกว่า ฟื้นกำลังใจได้เป็นอย่างดีเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยครับก็จะมีการจัดสถานที่ไปเรื่อยๆเลยผมก็ เดินจนทั่วเนาะเก็บบรรยากาศครับคุณผู้ชมบรรยากาศสวยๆครับเอามาฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองครับคุณผู้ชมก็เป็นห่วงเนาะดูแต่บอนสีเนาะคุณผู้ชมกลัวคุณผู้ชมจะเบื่อนั่นเองครับเพราะว่า ดูบอนสีกันบ่อยๆเนาะหรือว่าไม่บ่อยแล้วเนาะ อย่างที่บอกครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยครับพอ ไปเรียนตัดผมเนาะก็เลยไม่มีเวลาถ่ายวิดีโอบอลด้วยพอดีกรณีนี้ก็เป็นกรณีพิเศษนิดนึงเนาะเพราะว่าเพื่อนของ แม่น้องลูกตาลมานั่นเองครับก็เลยพากันมาเที่ยวนี่เองครับเนี่ยครับคุณผู้ชม มีจุดถ่ายรูปเยอะมากๆเนาะอาจจะมีแบบ ของจริงบ้างของปลอมบ้างเนาะ สลับกันไปครับแต่ว่าการจัดวางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของจริง หรือว่าของปลอมต่างๆเนาะคุณผู้ชมก็จะถูกจัดวางไว้อย่างเรียกว่า สวยงามกันเลยทีเดียวครับเนี่ยครับ ชิงช้าก็สวยเนาะคุณผู้ชมดูสิครับ สวยขนาดนี้น่ามานั่งเนาะคุณผู้ชมนั่งแล้วก็ ถ่ายรูปน่ารักน่ารักได้กันเลยทีเดียวแหละครับ หลายจุดเนาะคุณผู้ชมก็เป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะสวยเนาะแต่ก็ต้องตัดเป็นบางส่วนเนาะเพราะว่า เขาเปิดเพลงค่อนข้างที่จะ เสียงเข้ามาในโทรศัพท์เนาะถ้าเสียงเข้ามาในโทรศัพท์แบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะลงเป็นคลิปให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนั่นเองเนาะก็บางจุดครับอาจจะใช้เป็นเสียงพากย์เอาเนาะหลังจากที่กลับไปแล้วนั่นเองครับไม่งั้นเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะคุณผู้ชมไปกันต่อเลยครับมีที่สวยๆอีกเยอะเลยไปครับ ครับก็พาคุณผู้ชมเนาะเดินไปเรื่อยๆครับชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับมีหลายๆมุมเลยเนาะแล้วก็มีซุ้มให้นั่ง เลือกได้นะครับคุณผู้ชมนั่งได้หลายซุ้มเลยเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละครับเพราะว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ กว้างมากๆครับจุดถ่ายรูปก็เยอะครับอย่างที่บอกไปเนาะ ก็ช่วงเย็นๆแล้วเนาะคุณผู้ชมไฟก็เริ่มเปิดครับอาหารพร้อมก็เตรียมรับประทานครับส่วนรสชาติก็ ถูกปากใครถูกปากมันเนาะมาชิมเอาเองเนาะคุณผู้ชมจะได้รู้ครับแต่ว่าราคาเนาะที่แน่ๆก็ย่อมเยาครับไม่แพงอย่างที่คิดก็อย่าลืมมาเที่ยวกันครับ คุณผู้ชมครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่นับว่าพลาดไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม ก็ ช่วงนี้เนาะแสงก็กำลังสวยเลยสำหรับคนที่อยากมาครับก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้เนาะตรงจุดบริเวณนี้ครับจะอยู่ใกล้ๆกับ ซุ้มรับประทานอาหารนั่นเองเนาะเดินเลยมานิดหน่อยครับก็จะเป็นสระ สวยๆเนาะคุณผู้ชมแล้วก็มี ที่สำหรับไว้ถ่ายรูปเนาะวิวด้านหลังก็เป็นวิวทุ่งนาครับอย่างที่เห็นเนาะเป็นวิวทุ่งนาภูเขาครับแล้วก็มี ต้นตาลคู่เนาะสวยๆแบบนี้เลยก็ มาแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้ามาหาจุดถ่ายรูปสวยๆกันครับวันนี้ผมคงต้องจากลาคุณผู้ชมครับไปกับวิวสวยๆตรงนี้เนาะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ